ขายนะครับแท่นเจียราบนะครับมีปั๊มน้ำออโต้สองแกนครับสองร้อยคูณสี่ร้อย
เดี๋ยวมือใส่ในยาวไปเปิดมา
นี่กำลังเจียนะครับ ออโต้สองแกนนะครับคือออโต้ได้วิ่งเข้าออกได้นะ เครื่องพร้อมใช้เลยนะครับ ตัวนี้เอียงองศาได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ขายราคาไม่แพงครับขายอยู่ สี่หมื่นห้าพัน ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาได้เลยครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ เก้า สอง สอง เจ็ด ศูนย์ สอง ราคานี้ไม่มีบริการส่งนะครับเต็มที่แล้วไม่มีลดนะครับ มีปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำยังไม่ได้ ใส่น้ำนะครับ
ลอง ยังไม่ลองปั๊มน้ำครับแต่ต่อไปแล้ว
ปั๊มน้ำยังไม่ได้ ต่อไปแล้วแต่ยังไม่ได้เปิดน้ำนะครับลองเกียร์แห้งๆไปก่อน แม่เหล็กสองร้อย สี่ร้อยแม่เหล็กไฟฟ้านะครับตัวนี้
ห้าร้อยนะครับ สองร้อยห้าร้อย
ตัวนี้เป็นแม่เหล็กไฟฟ้า นะครับเกียร์ให้ดูครับ มันเป็นออโต้วิ่งเลยนะครับ
งามแผงลอยป่าติดจมูกหน่อย
ลูกค้าท่านใดสนใจ
ร้อยพวงมาลัย
โทรมาได้เลยนะครับนะครับ
ที่มาได้เรือมา
นี่ครับ พร้อมใช้เลยนะครับตัวนี้
เฮ้ย เฮ้ย ปรับหนาไปเล็กจะหน่อยนะว่าไป